เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate 7รับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเติม Robux ระบบใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเติมยังไงนะครับเป็นระบบใหม่ที่บอกเลยว่ายังไงก็ rate คุ้มค่าสุดๆครับเพราะว่าให้มาถึง rate 5นะครับคุณผู้ชมครับแต่ขั้นตอนนะครับมีอยู่นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมต้องทำใจเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับว่าทำยังไงนะครับขั้นตอนก็คือผมจะเกริ่นคร่าวๆนะเราเนี่ยจะเข้าไปทำการสร้าง map นะครับแต่เราไม่ได้สร้าง map จริงๆคุณผู้ชมครับคือเราแค่ไปเปิดมันไว้แล้วก็ตั้งราคาของ VIP server นะครับให้เป็นราคาของ Robux ที่เราอยากจะได้คุณผู้ชมครับ คืออยากจะได้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือราคาที่เราจะเติมกับทางร้าน LAWABUX นะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปครับขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมต้องทำการเติมเงินเข้าเว็บไซต์ก่อนครับสำหรับคนที่ไม่เคยเติมนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับกดมาที่หน้าเติมเงินครับตรงนี้เลยนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีอยู่ 3 ระบบนะครับใครสนใจระบบไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับแต่ในที่นี้ผมแนะนำเป็น True Money Wallet True Money Grip ละกันนะครับเพราะว่ามัน 0% นะครับค่าธรรมเนียมนะครับก็คือจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยนะครับ point นะโอเคทีนี้นะครับกดดูคลิปของเขาได้ครับนี่ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราไปยังแอปพลิเคชัน True Money Wallet ของเราก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปหาส่งซองของขวัญนะครับที่เป็นซองแดงๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นซองยังไงนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับซองแดงๆนะครับ กดไปนะครับปุ๊บ จากนั้นนะครับอยากเติมเท่าไหร่ก็ใส่มาเลยครับ เหมือนเราอยากเติมสัก50ก็ใส่ไปนะครับ50แล้วก็ตรงเลือกประเภทการใส่ซองนะครับให้เราเลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับกรอกจำนวนคนที่รับซอง1นะครับ ก็คือรับแค่1คนเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็กดสร้างซองของขวัญครับกดยืนยันนะครับปึ๊บมันก็จะมาในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกรอบครับปึ๊บทีนี้มันก็จะได้ลิงก์ VIP ถุยไม่ใช่นะครับมันจะได้ลิงก์ของอังเปานะครับหรือว่าลิงก์ซองของขวัญมาให้เรานะครับให้เราทำการกดคัดลอกตรงนี้นะครับแล้วนำมาใส่ยังเว็บ LAWABUX นั่นเองครับผมนี่ครับเมื่อเรามายังหน้าของเว็บ LAWABUX นะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะมีช่องให้เราใส่นะครับแล้วก็เอาลิงก์ True Money Gift เมื่อกี้นะครับที่เราได้สร้างซองของขวัญเอาไว้นะครับเราเอามาวางตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรวจสอบซองให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินนะครับแล้วก็รอประมาณไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับมันก็จะเติมเงินเข้าระบบนะครับจนเสร็จสิ้นนั่นเองมาที่ขั้นตอนต่อมาครับผมเราจะซื้อ Robux กันแล้วนะผมซื้อยังไงนะครับเดี๋ยวกดไปที่ซื้อ Robux ก่อนครับกดไปแล้วนะครับจะมีอยู่2ฝั่งนะครับฝั่งขวาก็คือเป็น ID Pass นะครับสามารถเติมได้แต่ต้องเป็นในราคาสูงๆถึงจะคุ้มนะครับผมบอกเลยส่วน เติมแบบกลุ่มนะครับตอนนี้นะครับอ่ะยังได้ครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องสร้าง map ของเราก่อนนะครับ เปิด map นะเปิด map แล้วก็ตั้ง ราคาของ VIP Server นะครับขั้นตอนแรกนะครับกรุณากรอกชื่อผู้ใช้งาน Roblox ของคุณนะผมก็จะกรอกชื่อของผมไปนะครับ Best Evil Z อ่ะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ Robux ตอนนี้นะครับpoint ในเว็บของผมมีอยู่50 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเท่าไหร่เดีย เนี่ยเนี่ยก็คือ rate 5นะครับคูณ5ไป50 บาทคูณ5ก็เท่ากับ250 Robux ใช่ไหมผมก็จะกดเลือกเป็นราคา250 Robux นะครับดูให้ดีนะครับเนี่ยเหมือนผมเลือก250ตรงนี้ก็จะกลายเป็น250เนี่ยเขาก็จะสรุปผลมาให้นะครับ250จำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ50 บาทผมมีอยู่50 point พอดีนะครับก็คือซื้อได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมราคาอื่นนะครับก็สามารถกดดูได้ครับนี่ครับเห็นไหมเนี่ยฮะทีนี้ด้านขวามันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับของแต่ละราคาจะไม่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ วันนี้นะผมจะมา test ของ250 Robux ของอันอื่นก็แค่เปลี่ยนตัวเลขครับไม่ยากครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับกดตรวจสอบข้อมูลชื่อผู้ใช้งานก่อนนะครับปึ๊บเดี๋ยวรอนะครับรอนี่ครับโอเคนะครับเขารู้ด้วยนะครับว่าเป็นผมนะครับนี่ไง Best Evil Z นะครับขึ้นตัวละครอวตารเลยส่วนนี้น่าจะเป็น ลิงก์เกมนะครับลิงก์ map นะครับที่ผมเคยสร้างไว้ละกระมังนะครับโอเคเนี่ยเขาก็บอกว่ากรุณากำหนดเป็น price นะครับและกำหนด price ก็คือราคานะครับเท่ากับ357 Robux นะครับต้องกำหนดราคาเท่านี้นะครับแล้วก็เราจะได้250เนื่องจากว่ามันมีเขาเรียกอะไรภาษีนู่นนี่นั่นนะครับของการขายของใน Roblox อ่ะคุณผู้ชมครับ ให้เราตั้งเป็นราคาเท่านี้นะครับเราถึงจะได้250นะครับเหมือนใครเติม1,000เนี่ยอาจจะต้องตั้งเป็น 1,500 1,400 1,000อะไรสักอย่างมั้งผมจำไม่ได้นะครับต้องลองกดดูนะครับมันถึงจะได้ราคาเท่าที่คุณผู้ชมจะเติมอ่ะตรวจสอบข้อมูลเกมใหม่อีกครั้งนะครับตรวจสอบเพื่อความแน่ชัดครับโอเคแน่นอนครับทีนี้ก็กด config เกมครับ อ่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับในหน้านี้นะครับให้เรากดที่จุด3จุดนะครับคุณผู้ชมครับกดไปเลยครับทีนี้นะครับให้เรามองหาคำว่า configure ครับเราจะใช้ทั้ง2 configure เลยครับ configure this page นะครับแล้วก็ configure this game นะครับ CTP กับ CTG นะครับให้เราดู2คำนี้ไว้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราต้องไปเปิด map ก่อนนะครับตอนแรก map ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมครับหรือว่ามันมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบ private server ครับเราต้องไปตั้งให้มันเป็น public server นั่นก็คือจากส่วนตัวเป็นสาธารณะนะครับอ่ะ กดเลยครับตรงนี้ครับผม configure this game นะครับ แล้วก็นี่ครับมันก็จะมาในหน้านี้นะครับตอนแรกมันจะเป็น private ถูกต้องไหมแบบนี้นะครับผมก็จะเลื่อนไปเป็น public นะครับแล้วก็กด save ครับ เรียบร้อยครับเมื่อเรากดเป็น Public Server แล้วนะครับเราก็จะมาตั้งค่าราคาของเซิร์ฟ VIP กันนะครับว่าตั้งเป็นเท่าไหร่นะครับกดไปที่3จุดเหมือนเดิมครับจากนั้นนะครับกดไปที่ Configure This Page นะครับเมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับให้เราหาคำว่า access นะครับ access นะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตัว A นะครับนำหน้าอยู่เลยนะครับโดดๆเลยแล้วก็ให้เราเลื่อนมองหาคำว่า private server นะครับนี่ครับอยู่ด้านล่างครับ ตอนแรกมันอาจจะไม่ติ๊กมั้งให้เราทำการติ๊กเปิดนะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าฟรีและ paid นะครับให้เราเปลี่ยนจากฟรีนะครับเป็น paid นะครับคุณผู้ชมครับกดไปปุ๊บอ่ะจากนี้มันก็ขึ้นราคามาให้เราตั้งนะครับอันนี้คือการตั้งค่าราคาของเซิร์ฟ VIP นะครับ เหมือนที่น้องๆเคยซื้อเซิร์ฟ VIP ของเกมต่างๆนะครับอ่ะเมื่อกี้นะครับในหน้าเว็บ LAWABUX นะครับเขาบอกให้พี่ใส่ ราคาของเซิร์ฟ V นะครับเป็น357 Robux นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับผม357นะครับ นี่ครับ357 Robux นะครับโอเคเรียบร้อยครับจากนั้นก็กด save ครับ นี่เห็นไหม You earn เนี่ยมันจะบอกว่าเราได้250 Robux นะครับหลังจากที่มีคนซื้อไป1คนนะครับก็เท่ากับว่าเราได้ซื้อไปใน rate 5นั่นเองเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นครับผมสำหรับการตั้งค่าราคาของเซิร์ฟ VIP นะครับและขั้นตอนต่อไปทำยังไง ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ของ LAWABUX เหมือนเดิมครับแล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้ครับส้มๆเห็นไหมมันยังกากบาทอยู่นะมันบอกว่าจำนวน Robux ยังไม่ถูกต้องนะครับให้เรากดไปอีกหนึ่งรอบครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า ยืนยันการสั่งซื้อ Robux นะครับก็คือถูกต้องแล้วนะครับถ้าขึ้นสีเขียวคือเราสามารถกดได้แล้วก็ยืนยันได้นะครับแล้วเราเนี่ยจะได้รับ Robux นะครับเข้าบัญชีภายใน 5-7 วันนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการเติม Robux แบบใหม่นะครับเราจะต้องรอ 5-7 วันนะครับมันจะไม่เข้าโดยทันทีทันใดนะครับอันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับยุคสมัยใหม่เปลี่ยน ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ามันโดนแก้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะจากนั้นนะครับเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดยืนยันการสั่งซื้อครับ คำเตือนนะครับยอดของ Robux จะเข้าบัญชีท่านภายใน 5-7 วันนะครับก็ทุกคนรับทราบโดยทั่วกันนะครับอย่าไปทวงอย่าไปอะไรต่างๆนานานะครับให้รอ 5-7 วันก่อนถ้าเกิน 7 วันค่อยไปทวงเข้าใจไหมแต่ผมเชื่อว่ามันเข้าแน่นอนครับกดยืนยันการสั่งซื้อครับ ผมบอกเลยว่าเว็บ LAWABUX นะครับไม่เกรียนไม่โกงนะครับปลอดภัยแน่นอนครับนี่ครับรายการสำเร็จเรียบร้อยนะครับสั่งซื้อ250 Robux ด้วยจำนวนเงิน50 บาทนะครับโอเคครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นในประวัติด้วยนะครับเราสามารถก๊อปประวัตินะครับไปส่งให้เขาดูได้ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าจริงๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าเข้าครับเรียบร้อยครับทุกคนครับและนี่ก็เป็นการเติม Robux แบบใหม่นะครับผมสำหรับระบบ VIP Server นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามกันได้กับทางแชทด้านขวานะครับเห็นเป็นรูป Messenger หรือเปล่าก็กดไปเลยครับแล้วก็คุยกับเขาได้ครับล็อกอิน Facebook ให้เรียบร้อยเลยครับอยากถามอะไรถามไปได้เลยครับผมไม่เข้าใจตรงไหนนะแต่พี่คิดว่าคลิปนี้น่าจะกระจ่างกันแล้วแหละนะครับสวัสดีนะครับถ้าเป็นประโยชน์แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเบนวิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้